Transformers Rise of the Beasts ตอนนี้หนังก็เข้าโรงแล้วนะคะ ยังไงทุกคนก็อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะคะ
หนังเนี้ยน่าติดตามแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ
จะบอกว่ามันมันมาก ๆ เลยนะคะ
ยังไงก็อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะคะ
คิดว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมเลย มีหุ่นยนต์แปลกๆ ไม่เหมือนกับภาคก่อนๆแต่ภาคนี้มันแน่นอนครับ
มีซีนแอคชั่นเยอะมาก ๆ แล้วหุ่นยนต์คือแบบว่าตาแตกมากเลย คือดำเนินเรื่องได้เร็วมาก แล้วฉากแอคชั่นแบบเต็ม ๆ เลยครับ
เป็นอีกหนึ่งภาคที่ใส่ความแอคชั่น แล้วก็มีตัวละครใหม่ ๆ ที่ใครที่เป็นคอ comic เห็นแล้ว enjoy ไปกับการต่อสู้ของเหล่า Transformer ทั้งหมดนั่นเองครับผม
เกินความคาดหมายมาก ๆ เลยค่ะ แถมช่วงท้ายเรื่องเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ แต่บอกไม่ได้จริง ๆ ว่ามันคืออะไร อยากให้ทุกคนได้มาชมเองที่โรงภาพยนตร์ค่ะ
ทุกประโยคที่ออกมาจากปากของ Optimus คือแบบมันเท่มากอะมันปลุกใจเราได้ดีมากเลยครับ นี่คือหนังที่จะเปลี่ยนจักรวาล Transformer ไปตลอดกาลครับ